ในปี 2026 โตโยต้าได้สร้างความฮือฮาอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว Toyota Hilux Travo รุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งแบบกระบะดั้งเดิมกับความหรูหรา และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ทุกคนต้องทึ่งการมาของรุ่นนี้คือก้าวสำคัญของโตโยต้าที่ต้องการยกระดับมาตรฐานรถกระบะให้เหนือขึ้นไปอีกขั้น ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะ ความปลอดภัย และเทคโนโลยีล้ำสมัย ตั้งแต่แรกเห็น Hilux Travo ก็ให้ความรู้สึกว่ามันคือ กระบะยุคใหม่ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ดีไซน์ภายนอกถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ในสไตล์ที่ดูทรงพลัง และล้ำยุคกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้โตโยต้าขนาดโดดเด่นไฟหน้าเลดแบบใหม่ ทรงเรียวยาวเพิ่มความดุดันกันชนหน้าทรงสปอร์ตเสริมความบึกบึนให้ตัวรถเส้นสายด้านข้างคมชัด พร้อมโป่งล้อขนาดใหญ่ ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง และพร้อมลุยทุกเส้นทางล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความหรูหรา และความมั่นใจในการขับขี่ ด้านท้ายของ Hilux Travo ก็ดีไซน์ใหม่ หมดไฟท้ายเลดดีไซน์ แนวนอน พร้อมกรอบสีดำเงาฝาท้ายออกแบบใหม่ ให้เปิดปิดได้สะดวกมากขึ้น และมีระบบช่วยผ่อนแรงเปิดเพื่อความปลอดภัยตัวถังรถ ใช้วัสดุที่เบาแต่แข็งแรงเพิ่มประสิทธิภาพ การประหยัดเชื้อเพลิง และความคล่องตัวในการขับขี่ทั้งหมดนี้ทำให้รูปลักษณ์ของ Travo ดูสปอร์ตหรูและแกร่งในเวลาเดียวกัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะรู้สึกได้ทันทีถึงความเปลี่ยนแปลงโตโยต้าจัดเต็มในเรื่องของความหรูหรา และเทคโนโลยีภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวาง และสะดวกสบายวัสดุที่ใช้ตกแต่ง มีคุณภาพสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองรวดเร็ว หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบทุกการขับขี่เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ดีไซน์สปอร์ต ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางรองรับสรีระผู้ขับขี่ได้อย่างดี ในส่วนของเทคโนโลยีอำนวยความสะดวก Hilux Travo มาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่งระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ช่องชาร์จ USB หลายตำแหน่งรอบคัน และระบบเสียงรอบทิศทาง ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมเพิ่มอรรถรสในการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ในด้านขุมพลัง Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ขนาด 2.8 ลิตร ที่ได้รับการพัฒนาให้แรงบิดมากขึ้นกว่าเดิมแต่ยังคงความประหยัดสูงสุด นอกจากนี้โตโยต้าก็ไม่พลาดที่จะใส่เทคโนโลยี Mild Hybrid เข้ามาเพื่อช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน และทำให้การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงออกตัวและเร่งแซงเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดรุ่นใหม่ ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและแม่นยำยิ่งขึ้น Hilux Travo ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4WD ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโหมด 2H 4H หรือ 4L ทำให้พร้อมลุยได้ทุกเส้นทางตั้งแต่ทางดำทางชัน ไปจนถึงถนนโคลนระบบกันสะเทือนใหม่แบบปรับจูนพิเศษ ช่วยให้ขับนุ่มขึ้น แต่ยังคงความมั่นคง และการทรงตัวที่ดีในทุกความเร็ว ด้านความปลอดภัยโตโยต้าได้ใส่ระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด มาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัยระบบตรวจจับคนเดินถนนและกล้องรอบคัน 360 องศา